เชส ฟาเบรกาส เชงเหล่าแผงกลางของทีมชาติอังกฤษในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ชนะเซอร์เบีย โดยบอกว่าแค่จะเก็บบอลเอาไว้กับตัวให้ดียังแทบทำไม่ได้เลย เชส ฟาเบรกาส อดีตกองกลางคนดังตำหนิฟอร์มการเล่นของแผงกลางทีมชาติอังกฤษ ที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังในเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม ซี นัดที่เฉือนชนะเซอร์เบีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ นัดดังกล่าว แกเรต เซาเกตตัดสินใจใช้แดนกลาง ห้า คน ประกอบด้วยฟิลโฟเดน จูดเบลลิงแฮม บูกาโยซากา เดแคลนไรท์ และเทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ซึ่งทั้งหมดต่างก็ทำผลงานได้โดดเด่นกับต้นสังกัดของพวกเขาในซีซั่นล่าสุด แต่กลับกลายเป็นว่าในเกมกับเซอร์เบีย พวกเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มแบบนั้นออกมาได้ เชส ซึ่งทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์ให้ บี บี ซี สื่อของอังกฤษเผยว่า คุณบอกว่ามันปัญหาคือเรื่องหลักความคิดงั้นเหรอ ไม่เลย มันเป็นเรื่องงอของสภาพจิตใจต่างหาก คุณจะบอกผมเหรอว่านักเตะแบบเทรน โฟเดน เบลลิงแฮม ไรไม่มีความสามารถที่จะเก็บบอลเอาไว้กับตัวได้ ไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนของสนามก็ตาม ประเด็นมันอยู่ที่ว่า คุณอยากเก็บบอลเอาไว้กับตัวเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างมากพอหรือเปล่า และอยากเก็บบอลเอาไว้กับตัวเพื่อทีมของคุณหรือไม่ คุณอยากทำให้หลายอย่างมันเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณสนุกหรือไม่ เวลาที่ได้ครองบอลภายใต้แรงกดดัน ในครึ่งหลังมีอยู่หนหนึ่งที่อีกฝ่ายยอปล่อยให้พวกเขาได้ครองบอลในพื้นที่ลึกๆ และพอพวกเขาโดนกดดันมากกว่าเดิมนิดหน่อยแล้วนะ เราก็เริ่มเห็นโฟเดนสาดบอลยาวเป็นระยะ สี่สิบ หลาสเปสปะ โดยที่ไม่ได้มองหาใครเลยยอ เทรนเองก็ทำแบบนั้นด้วย ซึ่งนี่ไม่ใช่สไตล์การเล่นตามแบบปกติของพวกเขาเลย คุณจะไม่มีวันเห็นนักเตะอย่างชาบี อิเนสตา หรือนักเตะชั้นยอดในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทำอะไรแบบนั้น คุณจำเป็นต้องแบกรับความรับผิดชอบนี้ให้ได้เพื่อที่จะเติบโตขึ้น ผมคิดว่าฟอร์มในครึ่งหลังของพวกเขามันต่ำกว่ามาตรฐานนิดๆ ผมคิดว่านั่นเป็นคำพูดที่เหมาะสมแล้วนะ และผมมองว่านักเตะอย่างโฟเดนจำเป็นต้องยกระดับให้ได้ นี่คือเวลาที่พวกเขาต้องโชว์ฟอร์มให้ดีในรายการใหญ่ๆ โดยที่มีบ้านเกิดของพวกเขาคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีความสุขกับทุกๆวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ